กราบสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ช่างน้อยมาอยู่ที่คลองพระอุดมนะครับผม แถวๆไหนนะบางบัวทองเนาะ
ปทุมลาดหลุมแก้ว
ปทุมลาดหลุมแก้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงนะครับผม ประกอบเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ปั้นเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้ว5 คันนะครับ สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อโต๊สปังหอมตาลนะครับผม ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็น พวกตะกร้อพวก ตะขอเบ็ดก็เป็นของนายพรานริมฝั่งนะครับผมข้างๆนี้ครับผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอตัวลงเบ็ดก่อนนะครับผม วันนี้ก็มาลุ้นรับชมกันว่าจะมีแต้มใหญ่ๆสวยๆให้เพื่อนๆพี่ๆนะรับชมกันหรือเปล่านะครับผม ครับผมก็จะมาผสมเหยื่อนะครับผม เหยื่อโต๊ดปังหอมตาลนะครับผมนี่ ผสมหอมตาลสูตรหนึ่งครับผมที่ใช้วันนี้ แล้วก็ผสม ปังคุกกี้หอมนะครับนี่ปังคุกกี้หอม บัตเตอร์หอมครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้นะโต๊ะให้มาทดลองนะครับผม โอโจกรอบ มาดูกันผสมกันนะครับผม อันดับแรกใส่เหยื่อโต๊ะไปก่อนเลยครับผม อัตราส่วนก็1 1 1ครับผม หรือจะมีเพิ่มทิวเขียวก็ได้ครับผมแต่วันนี้ไม่ได้เอามา เนี่ย3 ตัวนะครับผม1 ต่อ 1เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะผสมไปเพิ่มไปอีกสักประมาณ1 ต่อ 4ครับผม ครับเหยื่อก็ออกมาประมาณนี้ครับผม สำหรับตกปลานิลเลยครับวันนี้ หอม โอเคครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับนาทาโร่ครับ ประกอบเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ ขาแข่งผมอีกแล้วครับผู้ชม แต้มแรกใครมาก่อน
ยอม
<laughs> น้องพิมพ์ครับ น้องน้ำปั่นนอนอยู่ในรถนะครับผม โอเคครับ นี่สภาพหมายก็เป็นต้นไอ้ก้ามปูเลยครับผม ตรงนี้ครับพิกัดก็ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เช่นเคยครับผม เอาต่อให้ก่อนลงก่อนลงก่อนเลย
ที่หนักอยู่เนี่ย
โอ้ย เรียกอาจารย์แล้วเว้ย
ประเด็นปะ
นี่นะครับผม
โอ้ยตะเกาะข้างไม่นับ โอ้ยเกาะปากอยู่สวยอยู่ใส่
เข้าปากอยู่ครับผมแต้มแรกครับผม ไหนว่าใครจะเรียกอาจารย์วะ มาเลยมาเลยคุณมาเลย มาเลย
ไม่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 เอา
<laughs> แต้มแรกครับผม โอ้พร้อมกันเลยครับลูก ฮัลโหล
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพรา
ประเด็นมันคือไม้หรือหัว
เยียน้อยเนี่ย หางแดง
เหยื่อปลาหางแดงหมดเนี่ย
ไม่ได้กดเด สวยสวยสวย แดงด้วยอ่ะ วัว นางฟ้ามาละ ยาจกเรายังไม่มาสักทีเลยไอ้เหี้ย
ตัวสวยแล้วครับผม
เดียวกันได้ไหม
ครับมาอีกตัวหนึ่งครับผม
เหี้ยหลังเดียวกันด้วยนะ
ปลานิลตัวสวยอยู่นะครับผม
อยู่ที่คนละ
อยู่แล้ว อุ้ยตัวปลานิลด้วย
ปันตบมือให้พ่อเร็ว ดังๆลูก
สายสวยเลยวิ่งกดคันพุคันอย่างเงี้ย
ตะเพียนอย่างนั้น
เฮ้ยปลาดุก
โอ้ปลาดุกอู้เบรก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 เดี๋ยวสวิงกันแป๊บนึง อ๋อเขาเกี่ยวไส้เดือนไง
นี่ช็อตฟิว
คิวเฉยเลย
เย้ได้ปลาแล้ว
กลับบ้านได้แล้วกลับบ้านได้แล้ว
คุณทำเวลาได้ดีมาก
โอ้โหถือว่าตกปลาได้
คุณทำเวลาได้ดีมาก
ไส้เดือน
11 โมงเพิ่งจะได้ปลา
โอ้ปลาดุกยาวด้วยดุกรัสเซีย
เย้
ตก
ย่างปลาดุก
ไอคนตกปลาไม่กินปลาดุกด้วย
เฮ้ยน้าน้อย
เอาไปเลยนะน้อย
ย่างปลาดุกโรยเกลือ
ย่าง
โรยเกลือไม่เคยกินเลย
เบอร์1เหรอ
อร่อยเชียวนะเธอ
0.8 ปลาดุกครับผม
เต็มเลยมอง
ปลานิลเลยล่ะอย่างนั้นสับเลย ไม่เขกเว้ย เฮ้ยปลานิลนะ เฮ้ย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  เย้ เห็นหน้าปลานิลแล้วเว้ยเย้เย้
กลับบ้านได้แล้ว
เย
ก้ลับบ้านได้แล้วได้สองตัวแล้ว
เดี๋ยวเดินมาใกล้ๆกล้องเลย อันนี้ตี
เหยื่อโต๊ดปังหอมนะครับ
ตัวสวยตัวสวย
ทำแล้วนะ
นี่ครับแต้ม3แล้วครับนาย มาทีหลังได้3แต้มแล้ว สวยสวย นายมาอีกแล้วครับผม
ขอบคุณที่ถมเหยื่อไว้ให้มาแต่เช้าอ่ะ
<laughs> ผมเหยื่อไว้ให้นาย
แล้วผมไม่รีบผม แล้ว ฮัลโหล
สวยๆครับผม ไหนบอกว่าปลาไม่กินเจ้าของไม่อยู่ปลากินเฉยเลย
แต่ว่าเจ้าของไม่ได้
พุ่งไปแล้ว
ติดสว่างหรือเปล่า
คันเธอก็พุ่ง
ทำไม
น้อยวิบได้อยู่
แล้วทำไมเราไม่อยู่เขาวิทเอาวิทเอาวะ
มาเลย
นั่นนะ
พร้อมเพย์เธอก็บอกเบอร์เธอไปสิ
เนี่ยเดี๋ยวนะ
โอ้นี่อ๋อนี่ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่ง
0.8ครับ
เอาไป8เนี่ย 75เลยครับ
ครับ
สวยอยู่นะครับผม หมุนดิ
จะเริ่มรัด
ใช่ครับ
เรียบร้อย
<laughs>
นี่ไงนี่ไงใกล้ๆเนี่ย
หนักว่าปลาเลย
โอ้โห ติดอย่างนั้นก็หนักกันสิ ติดอย่างนั้นก็หนักกันสิ
โอ้ยตีขาเลยเนี่ย
ทำให้ตกใจเลย
ขันปัดเลยนะครับผมเกี้ ทิ้งเบ็ดกระจายเลย
เห็นนะ เล็กๆไม่หลุดหรอก
หันมาหาผมหน่อยดิโอ้โหกล้องเชิดไปนู่นเลย ตัวสวยครับผม
ใช้ห้วยเทียนมาอีกอะ
ใช้หัวเทียนครับนะ ดู ตัวใหญ่ของน้านายเมื่อกี้นะครับผม ดูตะขอนะ โอ้โหง้างสองขอเลยนะ
ครับ นี่ไงมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วนะ ขึ้นน้ำแล้วนะ เดี๋ยวลงกินอีก
มันมาเย้ยเย้ยมาเย้ยน้านายเห็นไหมโอ้โห ง้างเลยครับ
เดี๋ยวมันลงกินอีก
อีก3 เดือนน่ะ
ได้โลเหรอ
ครับมาดูผลงานของนาโก้ครับผมวันนี้ ตัวสวยๆอยู่ครับผม
6 ตัว
6 ตัวสวยงามครับผม
ตะเพียน
ใหญ่ขึ้นนะ
โอ้ยผมไม่ตกตัวเราผมก็แจกก็เท่านี้เลย
ตะเพียนครับผม มาอีกหนึ่งตัวครับผม ปลานิลครับผมเซโบเลยครับ กดครับ ก็โอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงพอดีนะครับผมก็มาสรุปผลงานกันกับทริป คลองพระอุดมนะครับผมปลานิลก็พอได้ตัวนะครับผมไซส์ก็ พอดีพอดีครับผมไม่ถึงกับ ไซส์ลูกเกิดเนาะ ก็มาสรุปผลงานครับผมกับเหยื่อโตสปังหอมตาลนะครับผม และอุปกรณ์นายพรานริมฝั่งครับผมโอเคดูผลงานก่อนเลยครับผม ส่วนเบ็ดผมยังไม่เก็บนะครับผม ก็เดี๋ยวมันจะมืดก่อนก็สรุปผลงานให้น้าๆได้รับชมกันก่อนนะครับผม
โอ้ ยอด
นี่ครับผม
สุดยอด
คางแดง
โอ้ ปลาอะไรครับนะ
ปลานิลปลาดุก นี่ครับผลงานก็ปลานิลหนึ่ง ปลาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 11ตัว แล้วก็มีปลาดุกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ ปลานิลก็ตัว ก็ประมาณ2ตัวโลครับผมประมาณนี้เนาะ ก็ตัวสวยอยู่นะ ก็พอได้ทอดนะครับผม
ไองานตอนหน้าป้าขอ2,000นะ
แล้วมา
ฮะ ตอนหน้าขอ2,000
คำนวณก่อน
ที่มีคำนวณอีก
ขอคำนวณเล่นๆก่อน
อะไรอ่ะ
ชอบ
ก็โอเคครับ ผลงานก็เท่าที่เห็นนะครับนะก็พอได้ตัวนะผมปลานิลก็ตัวสวยอยู่นะครับ
โอ้โหมากลับมาแล้วอ่ะ
ก็ส่วนมากที่จะเป็นอุปสรรคกับหมายนี้ก็คือนั่นนะครับผมผักตบ ลอยไปลอยมาน้ำขึ้นน้ำลงเนาะ โอเคครับผมพิกัดใต้คลิปใต้คอมเมนต์เช่นเคยครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจกับช่างน้อยนะครับผม
อะไรครับ
เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอ้
Subscribe ให้กับช่างน้อยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ถ้ามีช็อตมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะ ขึ้นให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับผม อันนี้ก็เป็นผลงานของน้านายนะครับผมนี่ อันนี้เอากระชังขึ้นมารวมกันนะครับนี่ผลงานเหยื่อโต๊สปังหอมตาลนะครับผม นิน ตัวสวยๆครับผมนี่
นี่เดี๋ยว อันนี้นะวะ ไอ้กล่องอ่ะ
ปลาดุกก็ตัวหุ้ย นี่ครับเหยื่อโต๊สปังหอมตาลครับผม